บทที่ 21 บอกเล่าเรื่องราวแม้กระทั่งก่อนหน้านี้เมื่อเขาเพิ่งได้รับความสามารถของคมมีดวายุคมมีดวายุเองก็มีความแข็งแกร่งจำกัดอย่างไรก็ตามอาศัยเทคนิคที่บันทึกไว้ในวิธีแก้ปัญหาอาวุธลับและระยะเวลาหลายปีแห่งความเข้าใจประกอบกับพลังทางจิตวิญญาณที่ได้รับการปรับปรุงผ่านการฝึกฝนของเนตรปีศาจสีม่วงคมมีดวายุนี้ได้ถูกใช้โดยเขาแล้วครั้งนี้หลังจากที่กลืนสายเลือดหมาป่าวายุของอสูรหมาป่าระดับ3เข้าไปพลังคมมีดวายุของเขาก็เพิ่มขึ้นอีกเขาค่อนข้างระมัดระวังในการยิงของหวางหยานเฟิงมิฉะนั้นเขาจะบีบอัดคมมีดวายุจนหมดและระเบิดพลังโจมตีที่แข็งแกร่งขึ้นหวางหยานเฟิงป้องกันมันอย่างง่ายดายแต่มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นหวางหยานเฟิงมองเขาด้วยความตกใจแต่การแสดงออกของถังซานก็สงบนิ่งด้วยแววตาที่งุนงงเล็กน้อยหวังหยานเฟิงพูดโดยไม่ถามทันทีว่าเอาละการเรียนต่อสู้ของวันนี้พอแค่นี้หลังจากที่คุณกลับไปคุณต้องเข้าใจปัญหาที่คุณพบในการสู้รบจริงของวันนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนจากนี้ไปเราจะจัดคลาสการต่อสู้ที่ใช้งานได้จริงทุก3วันหวังว่าครั้งหน้าคุณจะเห็นความคืบหน้าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับว่าคุณจะชนะการประเมินหรือไม่เมื่อคุณเผชิญหน้ากับหมาป่าวายุจริงๆในอีก3ปีข้างหน้าทุกคนกลับบ้านด้วยกันแต่หวังหยานเฟิงหยุดถังซานและพาเขาไปที่ชั้น2มี2ห้องบนชั้น2ถังซานก็ขึ้นมาก่อนทั้งสองห้องเป็นที่ที่หวังหยานเฟิงและชิวจิงอาศัยอยู่และอีกห้องหนึ่งควรจะเป็นห้องพักแขกเขาไม่เคยอยู่ในห้องนั้นสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือหวังหยานเฟิงได้เปิดห้องนี้และโบกมือให้เขาคุณเข้ามากับฉันถังซานทำตามคำพูดของเขาและเดินเข้าไปในห้องด้านหลังหวังหยานเฟิงทันทีที่เขาเข้ามาในห้องเขาก็อดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยนี่เป็นห้องที่ดูเหมือนว่างเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องแต่ทันทีที่เขาเข้ามาถังซานรู้สึกชัดเจนว่าธาตุลมในห้องนี้แข็งแกร่งกว่าโลกภายนอกอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าเขาจะไม่สามารถระดมจิตสำนึกแห่งสวรรค์ได้อย่างง่ายดายแต่เนื่องจากการมีอยู่ของแสงแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์นั้นพลังทางจิตวิญญาณของเขาจึงเติบโตเร็วกว่าคนทั่วไปและการรับรู้ของเขาก็รุนแรงขึ้นในไม่ช้าถังซานก็ค้นพบว่าต้นกำเนิดของธาตุลมเหล่านี้มาจากแร่ที่วางไว้ที่มุมทั้งสี่ของห้องธาตุลมมาจากแร่เหล่านี้เมื่อปิดประตูใบหน้าของหวางหยานเฟิงดูเคร่งขรึมเล็กน้อยมาคุยกันดีกว่าการควบคุมคมมีดวายุของคุณเกิดขึ้นได้อย่างไรถังซานกระพริบตาและมองมาที่เขาอาจารย์หวังหยานเฟิงมองเขาด้วยใบหน้าบูดบึ้งและกล่าวว่าคุณต้องทำให้ชัดเจนว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของคุณฉันต้องการคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมิฉะนั้นอยู่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเมื่อเจ้าเพิ่งปลุกพลังข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติปกติแล้วก่อนมนุษย์จะปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยสายเลือดของหมาป่าวายุอย่างแรกเลยมนุษย์ที่มีสายเลือดแห่งหมาป่าวายุจะมีการเปลี่ยนแปลงคล้ายหมาป่าวายุก่อน พลังนี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพื่อควบคุมความสามารถพิเศษของคมมีดวายุแต่คุณไม่ได้แปลงร่างเป็นหมาป่าวายุตั้งแต่ต้นจนจบแต่คุณสามารถใช้คมมีดวายุได้และพลังของคมมีดวายุของคุณดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ระดับการควบคุมนี้ถูกใช้แล้วสิ่งนี้มันไม่ใช่ความสามารถโดยกำเนิดของคุณคมมีดวายุยังสามารถกล่าวได้ว่ามาจากพลังของเลือดแล้วการควบคุมคมมีดวายุของคุณมาจากไหนไม่มีใครสอนฉันไม่เชื่อว่าคุณจะเกิดมาพร้อมกับมันได้คุณต้องอธิบายให้ฉันฟังด้วยใจที่เปิดกว้างว่ามาจากไหน ถังซานเงียบเขาก้มศีรษะลงเล็กน้อยราวกับว่ากำลังคิดที่จะอธิบายทุกอย่างที่หวางหยานเฟิงถามหวางหยานเฟิงไม่ได้รีบร้อนแต่รออย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานถังซานก็พูดช้าๆอาจารย์ผมปลุกพลังสายเลือดได้นานแล้ว แล้วเมื่อไหร่ล่ะหวางหยานเฟิงดูเหมือนจะเดาเรื่องนี้มานานแล้วอายุ6 ขวบตอนฉัน6 ขวบฉันปลุกพลังขึ้นด้วยความบังเอิญคืนนั้นฉันหิวมากออกมาหาอาหารแล้วเดินไปที่ริมหมู่บ้านโดยไม่รู้ตัวในป่าฉันสัมผัสได้ว่าเขาคว้าตัวฉันขณะนั้นฉันรู้สึกกลัวและอยากจะกรีดร้องแต่เขาปิดปากฉันภายใต้ความกลัวฉันปลุกพลังในสายเลือดของฉันให้ตื่นขึ้นพูดแล้วชะงักครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่าชายผู้นั้นดูเหมือนจะรู้สึกถึงการตื่นของข้าเขาบอกไม่ให้ข้าร้องแล้วปล่อยข้าไปเขาตรวจร่างกายข้าอีกครั้งหลังจากตรวจเสร็จเขาก็ไปถามต่อถ้าฉันอยากเรียนรู้จากเขาตอนนั้นฉันไม่รู้อะไรเลยแม้แต่การเรียนรู้คืออะไรแล้วชายคนนั้นก็บอกฉันบางอย่างและให้อะไรฉันกินให้ฉันกินทุกคืนเมื่อฉันไปหาเขาเขาเต็มใจให้อาหารฉันฉันเคยหิวมากก่อนหน้านี้ฉันเลยไปทุกวันเขาเริ่มสอนบางอย่างให้ฉันและฉันค่อยๆรู้มากขึ้นเขายังสอนวิธีควบคุมคมมีดวายุให้ฉันด้วยเขาหน้าตาเป็นอย่างไรคุณรู้จักชื่อเขาไหมหวังหยานเฟิงถามถังซานส่ายหัวอย่างว่างเปล่าเขาไม่เคยพูดเขาบอกว่าเขาจะบอกฉันเมื่อฉันโตขึ้นแต่เมื่อ3 เดือนก่อนเขาไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยจากนั้นมันเป็นพิธีปลุกดังนั้นเขาสอนคุณถึงวิธีควบคุมคมมีดวายุของคุณแล้วเขาบอกว่าทำไมคุณถึงแปลงร่างเป็นหมาป่าวายุไม่ได้ ถังซานกล่าวว่าเขากล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องดีเสมอไปเพราะมันจะถูกจำกัดให้แปลงร่างเป็นเทพอสูรมันควรจะเป็นแก่นแท้เท่านั้นจากนั้นเขาก็สอนวิธีการฝึกฝนแก่ผมแล้วผมก็ไม่สามารถแปลงร่างได้เขาบอกฉันว่าการฝึกฝนแบบนี้พิเศษมากและไม่สามารถถ่ายทอดต่อกันได้หรือเรียนรู้อย่างเป็นทางการได้ ใช่ เจ้าจะตายหลังจากที่เรียนรู้มัน การฝึกแบบนี้เป็นวิธีการที่เป็นของมนุษย์เราเท่านั้น ดวงตาของหวังหยานเฟิงเป็นประกาย ถังซานกล่าวว่า ฉันไม่รู้ฉันแค่จำได้ว่าเมื่อเห็นเขาเป็นครั้งสุดท้าย เขาบอกฉันก่อนจากไปไม่ว่าเขาจะเจออะไรในอนาคตอย่าลืมตั้งเป้าที่จะกอบกู้มนุษยชาติ วันหนึ่งมนุษยชาติจะไม่ตกเป็นทาสอีกต่อไป ทันทีที่คำกล่าวนี้ออกมาหวางหยานเฟิงก็สะท้านไปทั้งตัวด้วยสีหน้าตกใจและกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวดูเหมือนว่าจะถูกกระตุ้นอย่างแรงและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นเวลานานการไถ่ถอนการไถ่ถอนหวังหยานเฟิงพึมพำและริมฝีปากของเขากดลงถังซานรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นทางอารมณ์ของเขาในขณะนี้ใช้เวลานานก่อนที่การแสดงออกของหวางหยานเฟิงจะผ่อนคลายลงหายใจเข้าลึกๆรักษาอารมณ์ของเขาให้คงที่และพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าถังซานจำไว้สิ่งที่คุณพูดกับฉันวันนี้อย่าพูดถึงเรื่องนี้กับใครเลยรวมถึงมู่เสวี่ยและคนอื่นๆอย่าพูดถึงมันเก็บไว้ได้เฉพาะในใจตนเท่านั้นในอนาคตถ้ามีคนถามคุณว่าคุณเรียนรู้ทักษะคมมีดวายุจากใครคุณสามารถบอกพวกเขาว่าคุณเรียนรู้จากฉันเข้าใจไหม ถังซานมองมาที่เขาและกระพริบตาอีกครั้งอาจารย์ท่านอยากเรียนไหมฉันสามารถสอนคุณได้คนนั้นบอกว่าตราบเท่าที่ยังเป็นมนุษย์คุณสามารถสอนได้ หัวใจของหวางหยานเฟิงสั่นไหววันนี้เขารู้สึกประหลาดใจจริงๆกับการใช้คมมีดวายุสองอันของถังซานเขาถามตัวเองว่าการควบคุมองค์ประกอบของเขานั้นละเอียดอ่อนมากอยู่แล้วและมันก็ยากสำหรับเขาที่จะพัฒนาต่อไปอย่างไรก็ตามคมมีดวายุไร้เงาที่แสดงโดยถังซานวันนี้ดูเหมือนจะเปิดประตูใหม่ให้กับเขานี่เขาลังเลเล็กน้อยเรียนรู้จากนักเรียนของเขาเองท่านอาจารย์ข้าไม่คิดว่าท่านจะเอาชนะข้าได้ทันใดนั้นถังซานก็พูดขึ้นหือหวังหยานเฟิงผงะไปเมื่อมองมาที่เขาสิ่งที่เขาเห็นคือถังซานด้วยสายตาที่ไร้เดียงสาแต่จริงจังมากเอาชนะคุณไม่ได้เหรอถังซานพยักหน้าและพูดว่าคนคนนั้นบอกฉันว่าอย่าแสดงพลังต่อสู้ของคุณต่อหน้าคนอื่นง่ายง่ายวันนั้นฉันอยากจะฆ่าพวกเขาจริงๆแต่ฉันรู้สึกได้ว่าฉันไม่ควรเอาชนะสองคนที่แข็งแกร่งที่สุดแต่อสูรหมาป่าธรรมดาไม่ควรจะเอาชนะฉันได้หวังหยานเฟิงกล่าวว่าฉันก็ทำไม่ได้เช่นกัน ถังซานเดาระดับพลังงานของครูควรจะสูงกว่าของฉัน บทที่ 22 ท่านไม่อาจเอาชนะข้าได้ ถังซานกล่าวระดับพลังงานของครูควรจะสูงกว่าฉันแต่คุณไม่ควรจะสามารถที่จะชนะคมมีดวายุฉันหวังหยานเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าดีมาคุยกันเถอะถ้าคุณชนะฉันจะเรียนรู้การใช้คมมีดวายุกับคุณหากคุณแพ้ครูจะสอนองค์ประกอบรูปแบบการฝึกฝนเพื่อพัฒนาตนเองเป็นอย่างไร ตกลงถังซานพยักหน้าทันทีสิ่งที่เขาทำในวันนี้สามารถพูดได้ว่าเป็นเจตนาที่ดี มีจุดประสงค์หลากหลายประการเพื่อแสดงให้หวังหยานเฟิงเห็นคมมีดวายุไร้เงาของเขาคือการทำให้เขารู้ถึงความสามารถบางอย่างของเขา ด้วยวิธีนี้ตำแหน่งของเขาในจิตใจของหวังหยานเฟิงจะดีขึ้นระดับของอิสรภาพสามารถมีมากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้เขาต้องการสอนความสามารถบางอย่างของหวังหยานเฟิงและแม้แต่กับคนอีก4คนเพื่อให้จุดแข็งของพวกเขาสามารถเข้มแข็งขึ้นโดยเร็วที่สุดและการประเมินหลังจาก3ปีสามารถผ่านไปได้โศกนาฏกรรมจะไม่เกิดขึ้นอีกและความตั้งใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นเขาตั้งใจพูดชื่อการไถ่ถอนและเขาต้องการเห็นปฏิกิริยาของหวังหยานเฟิงจากมุมมองของหวังหยานเฟิงการฝึกฝนพวกเขาเขาต้องการทดสอบเพื่อดูว่าหวังหยานเฟิงรู้เรื่ององค์กรไถ่ถอนหรือว่าเขาเป็นสมาชิกขององค์กรไถ่ถอนหรือไม่หากเป็นกรณีนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดซึ่งเอื้อต่อการเข้าร่วมองค์กรนี้ในอนาคตและมองหาภรรยาที่กลับชาติมาเกิดผ่านพวกเขาและข้อสุดท้ายก็เป็นธรรมชาติสำหรับการฝึกฝนของเขาเอง เหตุผลที่เขาบอกว่าความแข็งแกร่งของหวังหยานเฟิงนั้นไม่ดีเท่ากับเขาคือการหาโอกาสให้ตัวเองกลืนพลังของสายเลือดหมาป่าวายุของหวังหยานเฟิงเล็กน้อยเพื่อบุกทะลวงไปสู่ขั้นที่4ของทักษะวิชาเสวียนเทียนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบในหลายๆด้านและได้สังเกตหมาป่าวายุระดับ4ในเมืองด้วยเป็นการยากมากที่จะโจมตีหมาป่าวายุระดับ4โดยไม่เคลื่อนไหวมันง่ายเกินไปที่จะเปิดเผยท้ายที่สุดแล้วร่างของเขาคือรากฐานของการเปิดเผยการกลืนกินจะไม่ทำร้ายรากฐานแต่เป็นการปลอดภัยที่สุดที่จะทำให้การพัฒนาจากหวางหยานเฟิงเสร็จสมบูรณ์นอกจากนี้เขายังพิจารณาว่าถ้าหวางหยานเฟิงเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ของเผ่าหมาป่าวายุละความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้ต่ำมากแม้ว่าหวังหยานเฟิงจะไม่กล้าต่อต้านกลุ่มเผ่าหมาป่าวายุโดยพิจารณาจากทัศนคติและการดูแลคนอื่นๆเขาไม่น่าเป็นอย่างนั้นถ้าเขาถูกหักหลังจริงๆถังซานก็ต้องระงับอารมณ์ของตัวเองและถ้าเขาอยู่ในภาวะวิกฤตจริงๆเขาจะปลุกจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของตัวเองและทำให้เมืองหมาป่าวายุพินาศเขาชั่งใจอยู่ 2-3 วันและในที่สุดก็สรุปได้ว่าการเปิดเผยตัวเองในระดับหนึ่งผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนั้นมากกว่าความเสี่ยงดังนั้นเขาจึงเลือกสิ่งนี้ในขณะนี้หวางหยานเฟิงได้เดินไปที่มุมถนนแล้วและเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังท่ามกลางแร่ที่ไหลออกมาท่ามกลางธาตุลมวินาทีถัดมาถังซานก็รู้สึกประหลาดใจที่ชั้นพลังงานอ่อนๆมองไม่เห็นในอากาศเห็นได้ชัดว่าเป็นองค์ประกอบของลมแต่ธาตุลมนี้ปกคลุมทั่วทั้งห้องนี่เป็นการดำรงอยู่ทั่วไปซึ่งแท้จริงแล้วเป็นม่านธาตุลมที่โอบล้อมอยู่ มีสิ่งนั้นหรือไม่หัวใจของถังซานตกตะลึงความประหลาดใจที่หวังหยานเฟิงนำมาให้เขานั้นสามารถพูดได้ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งสิ่งนี้มีอยู่ในโลกนี้ด้วยหรือเอาละไม่ต้องห่วงเรื่องส่งเสียงดังหรอกมาเถอะให้ฉันดูว่าคุณเรียนรู้อะไรจากคนคนนั้นบ้างหวังหยานเฟิงจงใจเว้นระยะห่างระหว่างถังซานเพื่อที่จะสามารถให้เขามีพื้นที่มากขึ้นเพื่อแสดงคมมีดวายุการสนทนาในเวลานี้แตกต่างไปจากคำแนะนำก่อนหน้านี้อย่างชัดเจนหวังหยานเฟิงไม่ได้ดูถูกเด็กอายุ8 ขวบที่อยู่ข้างหน้าเขาต่ำเกินไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยประกาย การเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุที่กระทำโดยมนุษย์แม้ว่าร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็ไม่มีวันใหญ่กว่าหมาป่าวายุในระดับเดียวกัน อย่างไรก็ตามหวางหยานเฟิงเปลี่ยนร่างหมาป่าวายุก็สูงกว่า2 เมตรแล้วเห็นได้ชัดว่าธาตุลมรอบๆตัวกลายเป็นความคลั่งไคล้และแสงสีน้ำเงินก็ยังคงอยู่เหนือกรงเล็บหมาป่าคู่หนึ่ง แม้ว่าจะมีระยะห่างจากเขาแต่ถังซานก็ยังรู้สึกได้ถึงความกดดันที่ปล่อยออกมาจากใบหน้าของเขาอย่างชัดเจนอาจกล่าวได้ว่านี่คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยพบมาในโลกนี้ ดวงตาของถังซานก็นิ่งเมื่อมองดูหวังหยานเฟิงอย่างจริงจังร่างกายของเขาหมอบลงเล็กน้อยเท้าของเขาอยู่ข้างหลังอีกข้างหนึ่งมีแสงวาบในดวงตาของเขาและมีแสงสีฟ้าจางๆส่องออกมาทางมุมดวงตาของเขาในชั่วพริบตาถังซานก็เคลื่อนไหวเขายกมือขึ้นพร้อมกันคมมีดวายุสองใบและคมมีดวายุสองใบที่ใหญ่กว่าตอนที่พวกเขาอยู่ในลานบ้านถูกยิงออกไปหนึ่งซ้ายและหนึ่งขวาวาดส่วนโค้งและบินตรงไปยังหวังหยานเฟิงหวังหยานเฟิงก็เริ่มต้นในเวลาเดียวกัน เขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคมมีดวายุ คมมีดวายุของถังซานทำให้เขาตกใจก่อนเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะหลบคมมีดวายุ สิ่งที่เขาสามารถพึ่งพาได้คือระดับความแข็งแกร่งของเขาที่จะบอเด็กขยี้ถังซานเขาไม่รู้ว่าทำไมถังซานถึงบอกว่าเขาสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยความเย่อหยิ่ง หรือเขามีความมั่นใจและความแข็งแกร่งเพียงพอจริงๆเขายังต้องการที่จะเห็นไม่สนใจคมมีดวายุทั้งสองเขารีบตรงไปที่ถังซานและจำกัดระยะทางให้แคบลงเพื่อไม่ให้ถังซานปล่อยเพิ่มเติมนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่ตัวเขาเองไม่ได้ปล่อยคมมีดวายุเพราะเขากังวลว่าถังซานไม่สามารถต้านทานและทำร้ายเขาได้ใบมีดสองใบที่ถังซานปล่อยออกมาก่อนนั้นได้บินขึ้นไปในอากาศแล้วในเวลานี้และถังซานเองก็ถอยกลับพับพับสองครั้งคมมีดวายุสองใบกระทบเข่าของหวังหยานเฟิง ในเวลานี้แม้ว่าเขาจะใช้ธาตุลมเพื่อปกป้องร่างกายของเขาแล้วแต่ความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามเขายังคงเดินโซเซด้วยใบมีดทั้งสองนี้และความสูงข้างหน้าของเขานั้นควบคุมไม่ได้เล็กน้อยใจของฉันก็ตกตะลึงนี่ไม่ใช่คมมีดวายุที่การแปลงร่างหมาป่าวายุระดับสองสามารถแสดงได้และเพียงแค่ใช้ประโยชน์จากการสูญเสียการควบคุมของเขา ถังซานก็หลุดออกจากด้านข้างและดึงระยะห่างอีกครั้ง ใบมีดสองใบในมือของเขาถูกปล่อยอีกครั้ง หวังหยานเฟิงก้าวไปข้างหน้าพลิกกลับด้วยกรงเล็บหมาป่าและควบคุมร่างกายของเขาแต่ใบมีดทั้งสองก็มาถึงอีกครั้ง กระแทกเข่าของเขาอีกครั้งทำให้ร่างของเขาแทบจะเด้งขึ้นมาทันทีตามด้วยคมมีดวายุอีกสองใบใบมีดทั้งสองมีขนาดเล็กกว่าแต่เมื่อพวกมันบินเข้าไปวังหยานเฟิงก็รู้สึกถูกคุกคามอย่างเห็นได้ชัดดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าคมมีดวายุก่อนหน้านี้การบีบอัดเขาย่อตัวลงโดยไม่รู้ตัวและกรงเล็บหมาป่าคู่หนึ่งก็พุ่งออกมาก่อตัวเป็นพายุหมุนตรงหน้าเขาเขาไม่กล้าจะรับมันอีกแล้ว แต่ในเวลานี้มีฉากประหลาดปรากฏขึ้นเหนือลมที่อยู่ข้างหน้าเขาแสงสีฟ้าสองดวงแวบวาบและหายไปในช่วงเวลาต่อมาหวังหยานเฟิงรู้สึกเสียวซ่าในดวงตาของเขาจิตใต้สำนึกยกแขนขึ้นเพื่อประกาศปิดด้านหน้าและการโจมตีของถังซานก็พุ่งเข้าตาเขาอย่างเห็นได้ชัดคมมีดวายุของถังซานมีพลังมากกว่าที่เขาคิดนี่มันมาถึงระดับ3อย่างชัดเจนแล้วนี่เป็นสถานการณ์ที่หวังหยานเฟิงไม่เคยคาดคิดมาก่อนเขาอายุเพียง8ขวบแต่เขาสามารถบรรลุความแข็งแกร่งระดับ3แม้ว่าร่างของหมาป่าวายุจะไม่เพิ่มขึ้นแต่พลังและทักษะของคมมีดวายุนี้เพียงอย่างเดียวน่าจะเทียบได้กับอสูรหมาป่าอันดับ3ทั่วไปได้ไม่มีปัญหา แต่เขาไม่ใช่ระดับที่3หวังหยานเฟิงไม่ได้ประเมินความคิดของถังซานต่ำอีกต่อไป เขาส่งเสียงคำรามต่ำและร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้นทันที แสงสีน้ำเงินกระจายไปทั่วร่างกาย และดวงตาสีน้ำเงินเข้มขึ้นเล็กน้อย ธาตุลมที่แข็งแกร่งดูเหมือนจะเสริมด้วยวงเวทในห้อง ทำให้ขนหมาป่าทุกตัวบนร่างของเขาเปล่งแสงสีฟ้าจางๆหวังหยานเฟิงใช้เท้าทั้งสองแตะพื้นอย่างรวดเร็ว ปิดจุดสำคัญด้วยแขนของเขาและพุ่งตรงไปยังถังซานใบมีดทั้งสองตกลงมาที่เขาอีกครั้ง แต่พวกมันสลายโดยตรงโดยธาตุลมในร่างกายของเขาในเวลานี้เขาได้แสดงให้เห็นพื้นฐานการฝึกฝนของตัวเองอย่างเต็มที่ สิ่งที่เขาต้องทำคือง่ายๆปิดระยะห่างและยุติการต่อสู้ บทที่ 23 วิชาเสวียนเทียนระดับ 4ในความเห็นของเขาไม่ว่าการควบคุมคมมีดวายุของถังซานจะยอดเยี่ยมเพียงใดก็ไม่มีความหมายถ้าเขาไม่สามารถทำลายการป้องกันของเขาได้ เมื่อเขาเข้าใกล้ถังซานผู้ซึ่งไม่เคยแม้แต่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยก็จะแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย ห้องใหญ่มากแต่เดี๋ยวต่อไปเขาจะอยู่หน้าถังซานแต่ในขณะนี้มุมปากของถังซานยกขึ้นเผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆอันที่จริงสิ่งที่เขาต้องการก็คือความคิดริเริ่มของหวางหยานเฟิงที่จะเข้าใกล้ด้วยความเร็วที่แน่นอนเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหวางหยานเฟิงระดับ4แต่เมื่อใดที่เขาไม่เก่งในระยะประชิดไม่ว่าประสบการณ์การต่อสู้ของหวางหยานเฟิงจะมั่งคั่งเพียงใดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับรุ่นของราชาเทพในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาที่มีประสบการณ์การต่อสู้มากมายด้วยเท้าของเขาเบาๆบนพื้นร่างของถังซานสั่นไหวราวกับผีเกือบจะหลีกเลี่ยงหมัดหน้าตรงของหวังหยานเฟิงจากช่องว่างที่เป็นไปไม่ได้ เขาเดินไปรอบๆข้างของหวางหยานเฟิงเกือบจะในทันทีนั่งลงและหลีกเลี่ยงแขนที่หนาของหวางหยานเฟิงโดยใช้ประโยชน์จากร่างเล็กๆของเขามือขวาแทงออกเหมือนสายฟ้านิ้วทั้งห้าของมือขวาซึ่งเปล่งประกายราวกับหยกขาวสัมผัสรักแร้ของหวางหยานเฟิงเกือบจะในทันทีร่างกายของหวางหยานเฟิงถูกยิงด้วยแสงสีน้ำเงินและเมื่อรวมกับร่างกายที่แข็งแรงเขามีระดับการป้องกันที่ดี อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของถังซานเป็นเพียงการหยุดชะงักเล็กน้อยบวกกับการเพิ่มของเอ็กวนยูโชมีช่องว่างในองค์ประกอบลมของการป้องกันร่างกายของหวังหยานเฟิงที่ถูกกระตุ้นในทันทีรักแร้เป็นกุญแจสำคัญไม่ว่าร่างกายจะแข็งแรงแค่ไหนการป้องกันก็ค่อนข้างอ่อนแอ หวังหยานเฟิงรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงราวกับฝังเข็มที่รักแร้ในชั่วพริบตาครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาเป็นอัมพาตเมื่อเขาตกใจมือขวาของถังซานก็กลายเป็นหมัดไปแล้วและหมัดอีกอันก็อยู่ที่รักแร้ของเขาหวังหยานเฟิงล้มลงกับพื้นทันทีที่เขาอ่อนตัวลงถังซานพิงไหล่ของเขาไว้ใต้รักแร้เพื่อไม่ให้เขามีโอกาสพยุงร่างกายดังนั้นเขาจึงพลิกตัวเขาลงกับพื้นหวังหยานเฟิงรู้สึกเพียงครึ่งขวาของร่างกายเขาเจ็บและอ่อนนุ่มและเขาไม่เคยพยายามเลยใจเขาหวั่นไหวอยู่แล้วเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าเขาล้มเหลวอย่างไรทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไปนี่เป็นเพราะเขากลัวที่จะทำร้ายถังซานและไม่กล้าที่จะออกไปทั้งหมดอย่างน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้ใช้คมมีดวายุที่ภาคภูมิใจที่สุดของเขาเพื่อโจมตีในทุกทิศทางแต่ถึงอย่างนั้นถังซานก็ล้มเขาลงด้วยการต่อสู้ระยะประชิดในท้ายที่สุดซึ่งยังคงทำให้เขารู้สึกเหลือเชื่อถังซานถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็วแสงสีฟ้าส่องอยู่ในฝ่ามือของเขาระหว่างการปะทะกัน3ครั้งในตอนนี้เขาใช้วิชาเสวียนเทียนอย่างเงียบเงียบเพื่อขโมยพลังสายเลือดหมาป่าวายุระดับ4จากหวางหยานเฟิงนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของหวางหยานเฟิงเจ็บครึ่งหนึ่ง แม้ว่าจำนวนทั้งหมดจะไม่มากแต่ระดับเป็นลำดับที่4ถังซานเกือบจะรู้สึกได้ทันทีว่าวิชาเสวียนเทียนในร่างกายของเขาเปลี่ยนไปมันเหมือนกับการเดือด การตัดสินของฉันนั้นถูกต้องและสิ่งที่ฉันต้องการคือพลังเลือดที่มีคุณลักษณะเดียวกันและระดับที่สูงกว่าเพื่อช่วยให้ตัวเองฝ่าฟันฝ่าด่านไปได้สำเร็จเมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ถังซานก็ก้าวถอยหลังและนั่งลงบนพื้นหายใจหอบด้วยปากใหญ่แสดงว่าหมดแรงแล้วอันที่จริงด้วยความกลมกลืนและความสามารถในการฟื้นฟูของทักษะล้ำลึกสวรรค์ของเขาการใช้คมมีดวายุมากกว่า10 ครั้งก็ไม่มีปัญหา นี่เป็นตอนที่เขาไม่ได้ใช้เสือดาวจรัสแสงในแง่ของความแข็งแกร่งที่แท้จริงถ้าเขาต่อสู้อย่างสุดกำลังถังซานน่าจะ 60-70% ว่าเขาสามารถเอาชนะหวางหยานเฟิงได้แม้ว่าจะมีช่องว่างระหว่างฐานการฝึกฝนของทั้งสองฝ่ายแต่ในแง่ของประสบการณ์การต่อสู้และวิธีการต่อสู้ถังซานยังมีอะไรอีกมากในชีวิตก่อนหน้านี้มันไม่ง่ายเกินไปสำหรับเขาที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาในระดับที่สูงขึ้น เป็นเพียงว่าเขาไม่เข้าใจโลกอย่างถ่องแท้ในชีวิตนี้และไม่ได้รับประโยชน์เพิ่มเติมจากโลกนี้ไม่เช่นนั้นเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นความเจ็บค่อยๆจางลงหวางหยานเฟิงพลิกตัวและลุกขึ้นนั่งมองดูดวงตาของถังซานที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนเขาไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าวันหนึ่งเขาจะแพ้ให้กับเด็กอายุ8 ขวบถ้าเขาแพ้และเขาจะหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้ อาจารย์ผมเหนื่อยนิดหน่อยขอกลับไปพักผ่อนก่อนได้ไหม ถังซานมองไปที่หวังหยานเฟิงแสดงท่าทางน่าสงสารหวังหยานเฟิงกระตุกมุมปากของเขาไปซะจำสิ่งที่ฉันบอกคุณวันนี้อย่าบอกใครว่าคุณบอกฉันวันนี้กับใครมิฉะนั้นจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ได้ครับอาจารย์ถังซานตกลงอย่างรวดเร็วลุกขึ้นเปิดประตูและจากไปเขาต้องการที่จะเข้าใจความรู้สึกของการพัฒนาและปล่อยให้วิชาเสวียนเทียนของเขาเข้าสู่ระดับที่ 4 อย่างรวดเร็ว หากฐานการฝึกฝนสามารถเลื่อนขั้นไปสู่ขั้นต่อไปได้ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ เมื่อเขากลับมาที่ห้องของเขาวังจงก็ฝึกซ้อมอยู่แล้วถังซานปีนขึ้นไปบนเตียงอารมณ์ของเขาตอนนี้ยังดีอยู่เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของหวางหยานเฟิงการตัดสินของเขาถูกต้องอาจารย์ท่านนี้ย่อมมีความสงสัยแต่เขาก็ยังจะปกป้องตนเองเขาไม่รังเกียจและสอนเทคนิคอาวุธลับบางอย่างให้เขาและยังคงมีความสุขที่คาดไม่ถึงในวันนี้ นั่นคือวงเวทลมในห้องบนชั้นสองของวางหยานเฟิง เห็นได้ชัดว่าสามารถใช้สำหรับการฝึกฝนได้ การควบคุมธาตุลมในปัจจุบันของฉันจะต้องผ่านตราประทับของหมาป่าแห่งวายุหลงเหลือไว้ แต่สิ่งนี้ต้องการการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องผ่านการกลืน เขาต้องการที่จะควบคุมธาตุลมโดยตรง แต่ดูเหมือนเขาจะทำไม่ได้ แม้ว่าเขาจะมีพลังจิตเพียงพอ เขาก็ไม่สามารถดึงมันออกมาได้สิ่งนี้ถูกจำกัดโดยกฎของโลกใบนี้ด้วยหากคุณต้องการทำลายกฎนี้ตามลำดับชั้นของดาวสีน้ำเงินของหวังหยานเฟิงฉันเกรงว่าคุณจะต้องรอจนกว่าคุณจะฝ่าระดับที่ 9 ก่อนจึงจะสามารถทำได้นั่งไขว่ห้างกระตุ้นให้วิชาเสวียนเทียนดำเนินการวิชาเสวียนเทียนที่เดือดพล่านรีบวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางภายใต้แสงสีฟ้าคราวนี้ขั้นที่ 3 ของวิชาเสวียนเทียนซึ่งได้มาถึงคอขวดแล้วในที่สุดก็ไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไปและประสบความสำเร็จในการวิ่งผ่านอุปสรรคในครั้งเดียวออร่าบนร่างของถังซานหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการดูดซับพลังแห่งสวรรค์และโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นในขั้นตอนที่ 4 ในที่สุดเขาก็เข้าสู่ขอบเขตของขั้นที่ 4 ของวิชาเสวียนเทียน และเมื่อเขาก้าวผ่านระดับที่ 4 ของความสำเร็จได้ ถังซานก็รู้สึกได้ทันทีว่าโลกทั้งใบในการรับรู้ของเขาดูเหมือนจะแตกต่างออกไป นี่เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมในการรับรู้ของเขาโลกนี้ดูเหมือนจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกเขาและเขายังสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีอันมั่งคั่งที่เป็นของโลกนี้ทั้งหมดนี้กำลังเรียกเขาและตราประทับของสายเลือดหมาป่าวายุของเขานั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าจะไม่ได้กลืนกินมากนักแต่ก็เป็นพลังของสายเลือดระดับ 4 ยังมีการเพิ่มขึ้นบางอย่างสำหรับเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาวิชาเสวียนเทียนตลอดหลายปีที่ผ่านมาของการฝึกฝนและประสบการณ์ที่สั่งสมมาในระหว่างการพัฒนานี้ ถังซานได้ค่อยๆค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างวิชาเสวียนเทียนของเขากับการแปลงร่างของเทพอสูรกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างวิชาเสวียนเทียนและเลือดของเผ่าพันธุ์อสูรหากคุณต้องการแข็งแกร่งขึ้นคุณต้องมีทักษะมากขึ้นด้วยจากนั้นให้มองหาเผ่าพันธุ์อสูรที่แข็งแกร่งกว่าเหมาะสมกับทักษะการกลืนของพวกเขาปล่อยให้ความสามารถของพวกเขาตราตรึงเพื่อให้ตัวเองมีความสามารถนี้นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เห็นได้ชัดว่าเมืองหมาป่าวายุไม่ใช่สถานที่ที่ฉันต้องอยู่ตลอดเวลา เมื่อฉันไปที่เมืองใหญ่ของอาณาจักรเทียนหยูเท่านั้นฉันสามารถพบกับอสูรที่มีเลือดที่แข็งแกร่งกว่า แต่ข้อสันนิษฐานก็คือเขามีพลังที่จะกลืนพวกมัน หลังจาก3 ปี3 ปีต่อมาฉันจะได้รับสถานะเป็นข้ารับใช้ที่นี่ ตามคำกล่าวของหวางหยานเฟิงเมื่อเขาได้รับสถานะเป็นข้ารับใช้แล้ว เขาสามารถเดินได้อย่างอิสระบนแผ่นดินใหญ่ โดยที่เจ้านายของเขายินยอมหลังจาก3 ปีมุ่งหน้าไปยังเมืองใหญ่นี่คือเป้าหมายที่ถังซานตั้งไว้สำหรับตัวเขาเองและในอีก3 ปีข้างหน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคือการสะสม การสะสมในขั้นตอนต่อไปจะเชี่ยวชาญบางสิ่งจากชาติที่แล้วและเพิ่มความแข็งแกร่ง